สบายดีพี่น้อง เปิดมาก็เจอหม้อแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาใส่อิหยังเบิดเลยแหละ ถ่ายอยู่นอกเด้อหนูเด้อ แกงหน่อไม้สู่น้องดำกินก่อน ใส่ปูดอง อืม ใส่ยอดหมกบวบน้ำพี่น้อง ใส่ยอดหมกบวบน้ำพี่น้องเอ้ย
เอาบ่วงไหมจ๊ะ
ฮะ
เอาบ่วงไหม
บ่วง ต่อไป
ใส่น้ำมาลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้สดน้ำ
บ่วงหมูมีซะก่อน
หุ้นอยู่เข่งตัวหนึ่งอ่ะ
เก่งก็เด้อ
อืม นี่พี่น้องเอ้ย ใส่แป้งนัวแบบนัวๆโลดสะใจโลด เห็นมั้ย ยังแต่ผักขะแยงบาดนี้เนาะ ฮะ อืม คักอะไรพี่น้อง หอมกระปูกุ้มกุ้ม อืม ใส่ผักขะแยงหน่อยพี่น้องเอ้ย ใส่ยอมบักบัวโอ้ยแซ่บ กินบ่หนู บ้านหากะสิเห็นเจ้าของซ่อง
สวัสดีป้าลุงฝากช่องน้องช่องน้องมินิช่องน้องมินิด้วยนะเว้ยฝากช่องน้องมินิกับช่องพ่อน้องมินิได้เด้อป้าลุง
หัว
เนี่ยเหรอ
มันแควแท้ อืม อืม พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อ อันนี้ดอกดินไม้เฮาอันต้ม ต้มแล้วก็ไปปั้นน้ำมันออกแล้วก็ไปกิน เด้อพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เด้อ
สบายดีพี่น้อง
แกงมาอีกแล้ว
มาเลยข้าวพี่น้องแกงหน่อไม้
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้
น้องเขา
กำลังกินข้าวคนแล้ว
นับเขา
ได้ลายบ่แกะอันหน่อไม้นะคือ
แล้ว
บ่มี
มึงกินเหรอบ้าง
มันคือโป่งบ่
ใช้ผักแวนเจ้าบัวเห็นที่เรื่องเลย
โอ้จะไม่ได้เอามา
เจ้า เจ้าแล้วบอกมา
อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้อง
ดูดีดีไง ดูดีไง
มันหยอง
ทำไม
ชิ้นหมักอยู่ด้านนอก
ผมเลยจ้ะ
อย่าดื้อนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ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 
บ่กินบ่อันเขานะ
ไว้ไปกินบ่
น้องน้องน้อง
แกงหน่อไม้ใส่กระปูพี่น้อง
มันหลังเขาไปกินผง
กระปูสดลูกกระปูนากระปูเน่า
ปูใส่ตู้เย็น
มาเต็มมาแล้วมากินนี่น้ำ
ปูดอง
นั่งอยู่นั่งอยู่
อ๋อพี่แล้วพี่น่ะ
ดอกดินไม้พี่น้องต้มแล้วก็ปั้นน้ำออกเอา กินแซ่บๆโลด
กินได้มันอันน่ะ
ดอกลิ้นไม้
นางทางใดปะทางนี้
นั่นก็แบบ
ดอกลิ้นไม้กินกับแกงหน่อไม้
เป็นดอกแล้วเนาะเอาไปเลย
กินผักวะ
หน้าลาหน้าเหล่านั่งได้
เจ้ากินอยู่
ดำ
นาง
ดำมีกระเป๋าอยู่ด
น้องพยาบาล
ำกิน เอ้า ขับยังไงบ้า เออ โคตรโคตรไหน
แหบแหบ
เข้ายัง
อ๋อ
อ่ำ
จุ๊บ นั่งอยู่
มันอยากไปนะกูได้นี่
อือฮึ
แม่นได้เป้านะ
อุ้ยคมขนาด
อืม ทางคอนมาทวงปลา เอาเอาขึ้นเถอะนี่เอาขึ้นแม่เนี่ย
เกือบเกือบ
แล้วน้ำเย็นมากิน หมอเต็นเอาน้ำเย็นมาเลย
อืม
ต้องไป เอาจอกมา
น้องดำบอกกินซะ
โอ้
น้องข่อยนะเขาตู้เย็นน้องข่อยนะเขาเต้าผิด
ไปบอกใหญ่เด้ไปเอาน้ำกูตี
พี่มากินนี่เลย
เจ้าคือจู้บ่ตัวใดเป็นของเจ้า
หนัก
นาง
โอเค
คือกันบ่
อยู่
ไว้ทั้งลูก
หามากินด้วยขนาดนั้น เอาจอกทอง
เจ้าก็เขียนชื่อตี มินนี่
เอาจอกทอง
ใส่น้ำไม่น้องงอหนึ่งได้
บอกแทนที่ลูกเนี่ย
โอ้ยจอกเต็มเลยเนี่ย
ชอบที่ไม่รู้ เอานี่บอก เราเป็นไงอีก
อืม
เจ้าเจ้ามันสิไปจ้า มันเลยเผา
อีแหล่เห็นโตอื่นกินข้าว
เจ้าเลโต้มาไว้
บัดที่ต่อมาดิ
หน่อยมีจำเป็นเลย
บ่เราเจ้าเลโต้บ่
แสบเด้ตุ่มกุ้งแสบเด้ โดนน้ำต้มโป๊ก
อืม
สวยโพด
บอกกินจะเฮ้ย
กินแล้ว
มาป้า
เออมึงฝากช้าเออเออเออ การยังมาชูกันนอนจะพอ เนี่ย ไอ้บ้า ฮึบ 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 ฮึบ
สามสี่คือยังไม่เห็น
ฮึบมาป่า ฮึบหาปลาในเห็ดปวก ได้ละ
บักต้นเมื่อเราบอก
แล้วควรจะปากอะไร
อีซุย
เบิ่งนะนี่น้ำพริกน้ำปลา
กะตะใจ มาลงที
ตรงไปในนี้
อืม
ไปแล้วโอ้ยเบิ่งหน้ามันก่อน เอาไปออกมาได้
อืมกระเป๋าน่ะ
กระเป๋ามา
ป้านั่นผมมาจากคุณ
โอ้ยต้องคนบ่มีเงินมันก็ได้นั่นแหละ
มานอน
โอ้โห
จะมากูก็ง่วงง่วง
คนบ่มีเงินบ่ก็กูว่ากูรวยแต่ว่า
พวกตาบอดเลย มันมึนตานั่นแหละ รวยหนีรวยสินดิ
มันบ่แม่นมันตาบอดเฮ้ยหมอเดา
รวยน้ำใจ
รวยน้ำ
อันนั้นน่ะ
รวยน้ำใจ
มันคนเดาอันนั้นน่ะ
บ่ถึงขั้นว่ารวยแล้วพอมีพอได้กินพอได้ใช้ เขาว่ารวยก็สาธุอ้าว
อืม เผื่อรวยเมื่อหน้า
เจดามึงกะ เอาสีไปทาเด้อเทียงนะเป็นสีเขียว มันจะสีได้รวย
ไปท่าอันแผ่นมาเหี้ยนะเฮ้ย
อืม ถ้าให้มันเป็นสีเขียวแล้วก็รวยอธิษฐานเอาไว้ให้รวยๆเลย
รวยรวย
อืม
อืม
กับปูจะตอนไหนวะเนี่ย
มันก็ดอง
ปูดองมามาแกง โอ้
เสียน <laughs> ยังเสียนเสียนมานำ
แกงใส่เกลือวะ
แล้วก็แม่
แกงใส่เกลือ
อืมเอาดองใส่น้ำปลา
บ่ว่าเอาอยากแกงใส่หน่อไม้แกงใส่เกลือ
อืม มันว่าแห้งบ่เฮ้ย
มันก็ว่าบ่เนาะ
ตะกี้ว่าสิแกงใส่ปลา เออสิแกงใส่หน่อไม้ปลา
บ่ได้ทำข่าวด้วยเออมันนี่ ห้ากระสือข่าวอยากเบิดมันนี่แหละ
ถ้าได้กินข้าวนี่บ่
อืม
มามาเอามา
แต่น่ะเรือปะ
ทีมงานบ่อยู่โคกมันก็เลยบ่ค่อยเบิดเขาว่ะ
ผมเอา
นี่เข้ามาเลยลอย
เจ้าก็ไปในเบิดมันเฮ็ดมา
นั่งลงนั่งลง
ทีมงานข้าลกหยาทั้งไทย
ไปเที่ยวดูนายสวย มีเวียกจังมาบ่มีเวียกก็อยู่ห่างๆกันโลด
ยาโควิด
อืมมีอย่างโควิดนะ
รอใครมาจะเป็นขี้ขะ
แสดงว่าเจ๊ดำมันเป็นอันคนล้างจานที่
ล้างยังก็ล้าง
งานได้อยู่ได้กินเนาะ
ไปกินตัวเอง
มาเอาเลยข้ามมันก็ไปนี่ก็ได้
มันสิว่า
เดี๋ยว
แกงมื้อนั้นก็เบิดบ่ต้อง อันว่าแกงอยู่นำไผป่า
หลายคน
หลายคนกิน
ดำหน้าเมือง
คือว่ากินปลา
ว่ากินปลาเขาบ่ได้กินข้าว มันเป็นแนว
อื
สองสามโมงมันก็หิวข้าวแล้ว
ม ดำตัวมาเลยพักเลย
กิน
ว่าแซ่บแซ่บ
อืม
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 บอกว่าอะไรอย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่เครียดมื้ออื่นมันสิบ่ถือเลขเนาะ สบายสบายซิวๆโลด เก็บไปว่าเจ้ เข้าหูนี่ออกหูนั่นบ่เฮ้ยบ่ต้องเก็บไว้ในสมองบ่ ก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อป้าลุง
เก็บไว้มันสมองดิ
อืม
อ่า
ให้มันเข้าหูออกหู
อ่ะมันกระทินอาร์ตเดียวอย่างมันออกก็ได้
ก็ยังยัง
อืม
ยังบอก
มันบอกบัว แม่ไปกิน
ข้างของเราบอกให้
จะใส่ลายผ้านั่นแหละแต่ก็ผ้ามันบวชมันก็จะที่โลดฉวยเลย
แต่ไหลเป็ดไหลไก่เลยอันนี้นะ
อิ่มและกินข้าวแล้วบ่
ดำเลย
แบบดิ
ไปเมื่อแล้วนะ
ดำ ดำ
อ๋อ
อืม
อ๋อเฮ้ย
ไม่อยู่
เราเช้าจะพามาซื้อมันแล้วแม่น้ำยาคู่อยู่
อย่าพาเมื่อเลยฮะ
มาพี่มาพี่
ว่าน้ำมันลำไยยาคู่นะเฮ้ย
เบิดขังแล้วนะเพื่อน
สิเมื่อยาคู่ขน่อยขอซื้อมันลำไยเด้อ
ต้องมาจีบ แกมันจะมันจะได้
ย่อเบิดเลยบ่จักว่าเด้อ
ก็จริงนะ
ยังยังครูอยู่หรือเปล่า
มาพี่ดำ
ห้องยังแบบดำทั้งตัว กินน้ำกันกับห้อง น้องประเทศมันจะปองหน่อย
โอ้ยขนาดไปซื้อมาเด้อ
บอกแล้วว่าสิเอาแพ็คเนื้ออะไรเนาะ
ไปเด้อบ่กินนมสดค่ะ
กันแดดก็คือบ่
อืม
วันนี้บ่มีเนาะ
เดี๋ยว แต่แต่ยังมาบ่ นมยังเนี่ย
ก็มันสูง
มา มาทะเลนะ
ตอนที่ซื้อมาให้ขอยมอนะแพทย์
อืม
มาเบานะ
ตอนซื้อแป้งปองมาที่สามสามพัน ไม่หรอก
เปรี้ยวดัช
เขาขาย
ตัวมันกินละ
นี นะ
อืม
ตัวนี้ละ ตัวมันกินข้าวอยู่บ่
เขามาขายตามงานบุญเด้อ น้ำบุญเขาไปว่า
มาอยู่กลางแค่สิบสาม
ลาเลยพี่น้อง
ตัวบ่เมื่อนะแม่โตเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาก็บ่ซื้อให้แล้ว
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เมื่อน้ำตอดเด้ออยากกินนม
ฝากช่องน้องมินี่กับช่องของน้องมินี่ได้เด้อป้าลุงเลย
เอ้าพอส่งมาเทนเนี่ยสะ
ตากไหม
มากินห้องประเทศมาบ่ฝากว่าไหม
ฝากต้องแบบให้เด้อ
เร็ว
เบิดเวลา
อะไร โอ้